คุณเศรษฐาทวีสินนะครับผม
อันนี้ประเด็นเรื่องการปฎิรูปกองทัพเนอะ
ถูกต้องได้ให้สัมภาษณ์นะครับหลังนักข่าวถามเรื่องที่พิธานะครับเรื่องที่คุณพิธาฝากรัฐบาลใหม่เรื่องการปฏิรูปกองทัพครับซึ่งคุณเศรษฐาเนี่ยก็ตอบเนี่ยครับไม่อยากให้เรียกปฏิรูปกองทัพขอให้ใช้คำว่าการพัฒนาร่วมกัน
ครับ ไม่เอาฮะ ใช่นะครับคุณต้องรักษาความรู้สึกของทางกองทัพหน่อยนะครับจะไปปฏิรูปได้ไงครับ
รักษาบรรยากาศ ใช่ในความเป็นจริงคำว่าปฏิรูปกองทัพเนี่ยหลังจากที่ฉีก
เออ
เอ็ม โอ ยู แล้วมาเซ็นใหม่กับตัวพรรคภูมิใจไทยอ่ะ
อุ้ยไม่ได้เซ็นด้วยมั้ง
ไม่ไม่เออไม่ได้เซ็นแต่ว่ามันมีกฎกติกาที่อยู่ในแถลงออกมามันก็มีปฏิรูปกองทัพนะครับ
เออครับ มีปฏิรูปกองทัพด้วยเหรอฮะอ๋อครับผม
มีมันมีมันมีมันมีฮะประเด็นที่เราอยากพูดคุยกับคุณผู้ชมครับอันนี้มาดูกันเรื่องภาษากันบ้างดีกว่าคือคำว่าปฏิรูปเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะคุณจร
Reform ครับ
reform นะครับ
ผมเชื่อว่าคุณเศรษฐาเขารู้อยู่แล้วแหละคำนี้เออครับผม
ต้องรู้อยู่แล้วนะครับผมส่วนคำว่าพัฒนาเนี่ยภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าอะไรฮะ
อืม develop ฮะอืม
ซึ่งสองคำนี้มันใกล้กันไหมฮะ
อ๋อมันคนละเรื่องเลยฮะ
มันไม่ใกล้กันนะฮะ
มันคนละอ่าวเลยไหมฮะอืม
มันคนละปากอ่าวเลยนะฮะเนี่ย
แต่ผมผมคิดว่าคือคำถามแบบนี้บางทีต้องให้สื่อนอกถามไหม เออ
<laughs> แต่จริงๆแล้วคือไอ้คำว่า
เออ
reform อ่ะหรือการปฏิรูปเนี่ยโดยปกติเนี่ยก็มักจะใช้เวลาแบบเราเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันแบบมันเลวอ่ะ
ครับ อืม อืม อืม
มันห่วย
ครับ
มันชั่ว
ครับ
มันไม่ตอบโจทย์เมื่อถึงเหตุการณ์นั้นเนี่ยเราก็ต้องทำการ reform หรือว่าเราก็ต้องทำการที่จะปฏิรูปส่วนคำว่า develop เนี่ยหรือคำว่าพัฒนาเนี่ยมันคือเริ่มจากไม่ชั่วไงคือมันไม่ชั่วไงคุณผู้ชม
ครับ
มันแค่ยังแบบยังไม่ดีมากอ่ะนึกออกปะแต่ไม่ได้ชั่วนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรผิดใช่ไหมฮะก็พัฒนากันไป
เออใช่ใช่ใช่ ก็ให้มันดีขึ้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณผู้ชมเนี่ยลองนึกถึงกองทัพไทยดูว่าในความเห็นคุณผู้ชมเนี่ยคุณผู้ชมมีความรู้สึกว่ากองทัพไทยเนี่ยควรปฏิรูป
อืม
หรือควรพัฒนาครับ